พี่น้องตื่นมาเช้านี้ตกอกตกใจปกติแล้วข่าวแรกแหกมานพยาผานสีมีตั้งแต่ข่าวดีๆเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้พยาผาน
ครับ อืม
เกิดอะไรขึ้น เอฟ ซี แฟนคลับแห่ส่งกำลังใจพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจอย่างล้นหลามทั่วทั้งประเทศพี่น้องเกิดอุบัติเหตุเกิดอุบัติเหตุเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมาทางด้านของพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจออกมาเคลื่อนไหวเฮาบ่ส้นเขาเขาก็ส้นเฮาการใส่รถถนนต้องระมัดระวังกันหน่อยนะครับว่าซั่นเพิ่นมีการเช็คอินนี่ล่ะพยาคำผานเซ็นทรัลเวสเกตมื้อคืนนี่มื้อวานนี่เนาะเพิ่นไปโปรโมทหนังค่ายออพี่น้องอยู่ที่เซ็นทรัลเวสเกตโอ้โห
อืม
เอฟ ซี แฟนคลับไปรอให้กำลังใจกันอย่างล้นหลามน่าสิเป็นทางออกมานี่ล่ะพยาผาน
ครับ
อ่ากำลังออกมานี่ล่ะแต่ว่าเพิ่นเบิ่งจากรูปภาพน่าจะเป็นการเฉี่ยวชนกัน
อืม
รถเก๋งเนาะพี่น้องเนาะกับรถตู้ของพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจพยาคำผาน
อืม
แต่ว่าคนบ่ได้เป็นหยังหลายดอก
เป็นลักษณะรถเบียดพี่น้อง
อืม
อืม เป็นรถเก๋ง Honda สีดำเนาะพี่น้องเนาะ
พ่อเอกเพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นอยู่เลนเลนสองอืมแต่ว่ารถคันนี้เป็นเอ่ออยู่ทางซ้ายอีหยังประมาณนี้ล่ะ
เบียด อืม อืม
อืมน่าสิเป็นรถเบียดกันออกมาจังซี่บ่พยาผาน
ครับผม
โอ้ยเบิ่งจากผ่านโอ้รถหลายพยาผาน
อืม
บ่เรื่องการใส่รถใส่ถนนนี่พยาผานอยู่กรุงเทพกรุงไทยนี่โอ้ยข้อยบ่อยากเว้าฮอดเว้าถึงแฮ่งช่วงคนเลิกงานจังซี่แหมพยาผานโอ้
อืม
ยสามทุ่มสี่ทุ่มห้าทุ่มกรุงเทพกรุงไทยนี่รถก็ยังหลายอยู่เด้
แม่น
แม่นบ่เป็นเมืองที่ว่าบ่เคยหลับบ่เคยนอนอีหลีสำหรับกรุงเทพเนาะพี่น้องเนาะบัดที่นี่รถก็หลายการขับขี่ก็ต้องระมัดระวังพี่น้อง
อืม อืม
อ้าวใช้รถใช้ถนนด้วยความระมัดระวัง เอฟ ซี แฟนคลับหลังจากเห็นพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจออกมาโพสต์จังซี่พยาผานหลายๆคนก็เป็นห่วงตกอกตกใจพี่น้องแต่ว่าพ่อเอกเขาไปส่องเบิ่งแล้วล่ะเพิ่นว่าคนบ่เป็นหยังหลายพยาผานแต่ว่าถึงว่าบ่เป็นหยังหลายก็ตกอกตกใจเด้แม่นบ่อ่าถ้าเกิดอุบัติเหตุขนาดรถตกหลุมซื่อๆเฮายังตกใจพยาผานอันนี้รถเฉี่ยวกันจังซี่เนาะ
ครับ อืม อืม
ซ่องหยังพยาผาน
ส่องเบิ่งว่ารถเป็นหยังหลายบ่ซั้นเดะ
อ๋อบ่แม่นซ่องป้ายทะเบียน
เออเพราะว่าไอ้รถนี่เป็น เป็นการเบียดกันฝั่งประตูคนลงน่ะแหม
อืม อืมอืม
อืม ๆ เออพอดีพอดี
อ๋อทางซ้ายแม่นบ่
แม่น
อ๋อ
เอาก็บ่เป็นหยังก็ดีแล้วเนาะพี่น้องเนาะ คุณพระรักษาซั้นตั่วบัดทีนี้
อืม
เออ คุณพระคุ้มครองถือว่าฟาดเคราะห์ไปพี่น้อง อ่า แต่ว่า อ่า หลังจากที่ เอฟ ซี แฟนคลับเห็นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็เว้าเป็นเสียงเดียวกัน คือจั่งเสี่ยนนท์จั่งซี้ เออ ก็คือ คือบ่เห็นนั่น เอ่อ ลูกสาวบ่จั่งซี้นะ หลายๆคนว่าเนาะเออ
อืม
ทางเสี่ยนนท์ก็ออกมาตอบพี่น้อง เอ่อ ก็คือเพิ่นออกมาก่อนแล้ว
อืม
<coughs> แล้วสิวกกลับขึ้นมา มัน มัน มันก็วกบ่ได้ดอกพี่น้อง
มันรถหลาย
รถมันหลาย
รถมันหลาย
อืม แต่ว่าก็มีการโทรถามกันเช็คกันล่ะล่ะ เป็นหยังหลายบ่จั่งซี้นะ เออก็คือบ่บ่ได้เป็นหยังหลายก็รออ่าเพิ่นมาเคลียร์ซื่อๆ
อืมรอประกันมาเคลียร์ว่าซั่นเถาะเป็นหน้าที่ของประกันแม่นบ่เฮาก็บ่ต้องเว้าหยังหลายให้ประกันเพิ่นเป็นคนจัดการไปเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่า
อืม แม่น อืม อืม
เอฟ ซี แฟนคลับหลายๆคนก็อ่านี่ล่ะตกอกตกใจแล้วก็ส่งกำลังใจผู้เป็นพ่อก็ตกใจคือกัน
อืม
ทีมงานคายอ้อเดินทางกลับอีสานบ้านเฮาให้ปลอดภัยสู่ผู้สู่คนเมื่อวานนี้เพิ่นไปโปรโมทหนังพญาผานไปสองงานเด้อนุสาวรีย์หนึ่งแม่นบ่เมื่อวานนี้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไปสองงานอยู่ที่อนุสาวรีย์แล้วก็อยู่ที่นี่ล่ะเซ็นทรัลเวสเกตนี่ล่ะพี่น้อง
ครับ อืม อืม
เอฟ ซี แฟนคลับก็ไปรอให้กำลังใจหลายหลายเพคำผาน
ครับเอา
นี่ล่ะเป็นจังใดอืม
อันสิ่งที่บ่อยากให้เกิดเนาะพี่น้องเนาะสิ่งที่บ่อยากเห็น
ค่ะ
เออแต่ว่าเทื่อนี้ก็ถือว่าฟาดเคราะห์ไปพี่น้องเพราะว่าอ่าคนบ่ได้เป็นหยังหลาย <coughs> สตัวบัดที่นี่เอ่อทางด้านทีมงานรถตู้ก็สิเดินทางกลับแล้วกลับแล้วตอนนี้เนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
เออซึ่งมื้อนี้วันที่สี่มื้ออื่นวันที่ห้านี่ก็มีอ่าทางแม่หน่อยไปรับรางวัลคุณแม่ดีเด่นอ่าที่ศรีสะเกษพี่พี่น้องอืม
อ๋อ เห็นว่าเพิ่นสิพักมื้อสองมื้อแล้วก็สิลุยงานต่อว่าซั่นเถาะอ้าวเป็นจั่งใดส่งกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะปกติแล้วพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจเห็นเอ่อเพิ่นเดินทางเวลากลับจากกรุงเทพไปฮอดศรีสะเกษก็สิอยู่ช่วงประมาณตีสี่ตีห้าประมาณนี้แม่นบ่แต่ว่ามื้อนี้ก็สิช้าไปจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะรอเจ้าหน้าที่ประกันนี่ล่ะเพิ่นมาเคลียร์ใช้เวลาโดนเติบอยู่เด้อให้ผ่าน
แม่น อืม อืม ครับ อืม ครับ
แม่นบ่
อืม
เอาส่งกำลังใจส่งกำลังใจแคล้วคลาดปลอดภัยคนบ่เป็นหยังก็ดีแล้วพี่น้อง
เอา อืม
ตั้งแต่ติดตามมาเนาะน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงถือว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกให้ผ่าน
อืม
ที่เกิดอุบัติเหตุแม่นบ่
ครับผม
อ่ะก็ฟาดเคราะห์ไปบ่เป็นหยังพี่น้อง
อืม
นี่ล่ะเพิ่นว่าเฮาบ่ซนเขาเขาก็ซนเฮาถือว่าเป็นเรื่องปกติของการใช้รถใช้ถนนดอกพยาผาน
แม่น
มันบ่คนมันบ่เป็นหยังก็ดีแล้วว่าซั่นเถาะพุ่นเป็นตาอ่อนซ้อนคือหยังพยาผาน
อืม เอา ครับ
เบิ่งภาพบรรยากาศเป็นจังไดเจ้าว่าอันนี้อยู่ที่เซ็นทรัลเวสเกตเด้ป๊าดถึงโถ
อืม บอสโจไปเอง
คนไปให้กำลังใจหลายหลาย
บางคนบอกว่ามารอถ่าพ่ออีหล่าสามปีแล้วว่าซั่นว่าเออสามปีแล้วที่ที่ถาว่าสิสบโอกาสปานใด
แม่นบ่ อืม โตเป็นๆนี่ว่าเถาะ
เออ ตัวเป็นๆนี่พี่น้องเอาบัดที่นี่เฮาก็เอาอันนี้มาฝากพี่ตอนน้องคือเก่าซองเหมือนเดิมพี่น้อง
อืม ซ่องหยังล่ะ
ป้ายทะเบียน
ไปทะเบียน
เออป้ายทะเบียนรถคู่กรณีก่อนเนาะพี่น้องเนาะซึ่งตัวเลขกะแปดห้าเก้าแปดเด้อพี่น้องเด้อเป็นเอ่อรถเก๋งคันสีดำที่เฉียวชนกันนี่แหละ
อืม
ส่วนป้ายทะเบียนลูกสาวกะคือสิจำกันได้ดีพี่น้องสามหกหนึ่งสี่อืมว่ากันไปสัตตัวประเทศนี้
อืม สามหกพยาผาน
หืม
งวดว่าหันเจ้าเน้นๆเลยเด้สามหกหกสามเนี่ยบ่
บ่ได้ฝืนด้วยขย้อนสามหกนี่ละ
เน้นๆเน้นๆเอาบ่แน่เด้อาจสิย้อนหลังก็ได้เด้พยาผาน
อืม
เอาน่าสน
อืม
เอา จังสันเนาะพี่น้องเนาะส่งกำลังใจสำหรับพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจมื้อคืนนี้ผู้ใดแน่ล่ะอยู่เทิงรถตู้พี่แองจี้บ่พี่แองจี้แม่หน่อยน้องอุ๋งอิ๋งบ่
อืม อืม
อ่าพ่อเอกเนาะพี่น้องเนาะแคล้วคลาด
ครูหมอนบ่ได้ไปบ่
ครูหมอนบ่ได้ไปครูหมอนบ่ได้ไปนำอ่ะส่งกำลังใจกันคือได้ยินข่าวว่าพระเอกของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นเปิดโตแล้วติพะยะผาน
อืม หืม
คือได้ยินข่าวว่าเพิ่นเปิดโตแล้วติ
เปิดตะเหิง
เพิ่นเปิดตอนเฮานอนหลับพะยะผาน
อืม
อืมเพิ่นเพิ่น
ได้ไผละฮะนี่
ฮะเอาบ่ทันได้บอกบ่ทันได้บอกผาแดงนางไอผาแดงนางไอสำหรับลำเรื่องต่อกลอนเนาะพี่น้องเนาะสาวน้อยเพชรบ้านแพง
อย่าว่าผู้นั้นเด้อ
ผู้ใด
หืม
ผู้ใดล่ะ
ผู้นั้นล่ะ
ผู้นั้นล่ะติ
อืม
<laughs> ผู้ใดกับผู้นั้นล่ะติเอาเดี๋ยวจังมา
อืมคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีนั่นล่ะ
แม่นบ่
อืม
เดี๋ยวจังมาเว้ากันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าสำหรับคลิปนี้มาส่งกำลังใจสำหรับพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจนี่ล่ะตั้งแต่ติดตามมาบ่ทันได้เคยได้ยินข่าวจากเถื่อพยาผาน
อืม อืม ครับ
ว่าเกิดอุบัติเหตุแต่ครั้งนี้ก็ถือว่าอ่าเป็นอุบัติเหตุเล็กๆพยาผานถ้าแม่นแผลก็เป็นแผลน้อยๆว่าซั่นเถาะ
อืม อืม เป็นแต่ตลด
อ่าเป็นตั้งแต่รถคนบ่เป็นหยังก็ดีแล้วพี่น้องแคล้วคลาดปลอดภัยเนาะ
ถ้าเราคิดในทางที่กลับกัน
จังใด
เพิ่นมาให้โชคบ่
เพิ่นมาให้โชคแม่นบ่
แม่น
ฟาดเคราะห์ถือว่าฟาดเคราะห์เป็นการฟาดเคราะห์แม่นบ่
แม่น อืมคนบ่เป็นหยัง
อืม
อันน้อง อันรถหลับไปจักหน่อย
อืม
อืม ก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาล่ะพี่น้อง <coughs> แนว อ่ารถเฮาใส่ขับใส่ขี่บนถนนเนาะต่างคนต่างไป
อืม
ต่างคนต่างรีบต่างเร่ง ซึ่งในกรุงเทพนี่คันบ่สวดรวดบ่ได้ไปอีหลี ถ้าสิไปถ่าแบบว่ารถเว้นขาดระยะจังเลี้ยวจังออกจังไปนั่นติ
อืม อืม
บ่ได้ไปพี่น้อง เพราะว่ามีตั้งแต่อ่าเบียดเบียดเบียด
อืม เป็นชั่วโมงเป็นชั่วโมงรีบเร่งผู้นั้นก็ฟ้าวผู้นี้ก็ฟ้าวว่าซั่นเถาะ
ออกเบียดออก แม่น ครับผม
อ่ะ
อ้าวนั่นล่ะพี่น้องบัดทีนี้
จังซั่นเนาะพี่น้องเนาะแคล้วคลาดปลอดภัยบุญรักษาเทวดาคุ้มครองคือเพิ่นว่านั่นล่ะเชื่อว่าคนอยู่เทิงรถก็สิตกใจอยู่พญาคำผาน
อืม อืมข้อยย้านตั้งแต่ลูกข้อยละตื่นน่ะ
แม่นบ่ บ่ทันบ่เพิ่งสิออกมาจากห้างเนาะทางออกเนาะ
อืม อืมขวัญเอ้ยขวัญมาเด้อลูกหลาเด้อ
อืม
อืมอีหล่าบ่ตื่นดอกบ่มันเว้าจ้อยๆอยู่บนท้ายลูกเสยอยู่
ตอนนี้น่าสิหลับอยู่เทิงรถเอาส่งกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
เจ็ดแปดโมงพอเห็นพ่อเอกเพิ่นว่าก็สิฮอดบ้านดอกฮอดบ้านฮอดซอง เอฟ ซี แฟนคลับพอตั้งแต่ได้ยินข่าวก็โอ้ยผู้ลางคนก็มาส่งก็มีพยาผานพูนเห็นบ่อยู่หน้าเซเว่นคือเก่าเหมือนเดิมอืมสู้ค่ะ
อืม อืม มีแต่เอฟ ซี ไปเบิดนั่นล่ะ
มีแต่ เอฟ ซี มีแต่พอฮักแหม
อืมเฮาไปหาลัดบ่คันทันบ่
หื
ไปลัดอยู่แถวนี้เพียงครับ
หาเพิ่นบ่จอดเดี๋ยวพยาผาน
ฮอดวัน เจ็ดแปดโมงเดี๋ยวนี้ก็สิบ่ฮอดนี่บ่
หาเพิ่นบ่จอดแต่แต่ว่าปกติแล้วน้องก็สิมาเส้นนี้เด้เนาะสุวรรณแม่นบ่
ฮอดแถว สุวรรณภูมินี่บ่ บ่เส้นนี้เส้นสุวรรณภูมิ
เส้นสุวรรณภูมิ
มาพยัคฆ์กับภูมิพิสัยมาสุวรรณ
อืม อืม
ตัดออกราศีเลย
อืม
อืมอ่ะจังซั่นล่ะพี่น้องก็ถือว่า
อ่ะ
อ่าบ่ต้องตกอกตกใจเด้อ เอฟ ซี แฟนคลับก็ได้เออปลอดภัยดีพูดกระดาษกู้ภัยมายังมาถ่ายรูปเอาหน่อย
อืม
อืม
กู้ภัยนี่เพิ่นสิไปซอยผู้อพยพอยู่ทางศรีสะเกษ
อืม
อืมเป็นกลับทางเดียวกันไปพ้อกัน
พอดีไปพ้อกัน อืมอืม
เอาจังสันเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปอีกหนึ่งเรื่องราวมาฝากพี่ตอนน้องคนบ่เป็นหยังพี่น้องแคล้วคลาดปลอดภัยรถรับไปนิดหน่อยว่าสั่นเถาะ
ครับ
เอฟ ซี แฟนคลับก็บ่ต้องเป็นห่วงหลายพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ